นี่นะคะ ขนาดคาเฟ่ยังมีอาหารแล้วก็ยังมีงูโซนงู
ให้เล่น
ใช่ให้เล่นนะคะ ก็จะแบบก็ตามเวลานี้เลยนะคะ มีห้ารอบด้วยกัน โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ข้างในกับพี่บีมนะคะ ที่จะแนะนำเอ่องูแล้วก็พันธุ์อะไรประมาณนั้นนะคะ
ก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นงูน้ำที่แบบเจอได้บ่อยๆในกรุงเทพหรือว่าแบบในรอบๆบ้านเรานะครับ
โอ้
เป็นงูที่อาศัยอยู่ในน้ำกินปลา
อืม
ชื่องูอะไรคะถาม
ชื่องูหัวกะโหลก
แล้วงูนี้
เอาเป็นตัวเล็กๆก่อนหรือว่าตัวใหญ่เลย
งูนี้คืองูอะไรคะ
ตัวนี้ก็ corn snake เหมือนกัน
โอ้ยตัวมันเริ่มเลย
อย่างใหญ่เลย
ดูไหม
โอ้
บ้านเขาเล็กๆ
โอ้นี่นี่นะคะ
ชื่องู
อืม
จับได้เหรอคะเนี่ยอุ้ย
โห
เคจับไหมลูก
ใหญ่มากมีพิษไหมคะ
เคจับได้
ไม่มีครับ corn snake ไม่มี
เคจับได้แล้วค่อยจับได้ลูก
ไม่มีพิษจากอเมริกา
อ่ะยืนยืนข้างๆยืนข้างๆพี่ยืนด้วยพี่ยืนด้วย
อุ้ยสวยมากสวยมากเคสวยมาก
อ่าน่ารัก
อุ้มเองไหมครับ
อู้ อุ้มไหม ไม่กล้าอุ้ม
อยากลองจับตัวไหนไหมคะ
เออ
หรือว่าอยาก
ตัวนี้สวยตัวนี้สวย
หรือว่า
แต่
แบบอยากลองจับแบบ beginner เลยเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นให้
ชื่อด้วยถั่วงอก
นะคะ
น้องถั่วงอกเป็น ball python เผือกค่ะ น้องก็จะเป็นสี
น้องกัดไหมคะ
น้องไม่กัดค่ะ ตัวนี้ค่อนข้างเชื่องเลย
น้องอ้วนมากตัวนี้
วิธีการอ้วนใช่ค่ะ
จะไหนลองจับได้ไหมคะ
วิธีการถือก็คือแบมือไว้แค่นี้เลย
โอเคไหม
โอเคค่ะโอเคถ้าเขาหันหน้าไปไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจค่ะ วิธีจะทำให้ไม่กลัวแล้วก็ไม่ต้องมองเขา <laughs> มองกล้องมองอย่างอื่นได้
นี่นะคะอืม
ทำไมต้องเก่งเลยล่ะคะ
น้องนิ่งมากเลยตัวเนี้ย
ชื่ออะไรคะตัวนี้
ตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ
นี่ไงนี่ไงนี่
ชื่อถั่วงอกค่ะ เป็นพันธุ์ ball python ตัวนี้บางจังหวะเขาอาจจะหาวได้นะคะแต่แค่อ้าแล้วก็หุบไม่มีอะไร ไม่ต้องตกใจ
หาวด้วย
ใช่
อ้าวเคสั่งให้หาวสิลูก
ใช่ หาวอ้า
กลัวแหละดูแล้วนั่งเก่งยืนเก่งขนาดนี้
โอ้
ตัวไหนอีกดีตัวไหนต่อ
ตัวนี้นะมันเหมือนกัด
เหมือนตัวทั้งหมดตรงนี้ไม่กัด
เหมือนตัวสีแดงเมื่อกี้
ไม่กัดเลยเหรอ
แต่คนละสีกันชนิดเดียวกัน
แต่ยาวมากเลย
ลองจับตัวนี้ไหมคะ
โอ้
ไม่
เออ
คือที่ยืนเนี่ย
พี่พลอยจับก่อน
คือ
นี่ไงพี่ยืนด้วยพี่ยืนด้วย
โอ้โห
ใครเป็นคนต้นคิดให้มาครับ <laughs> เขาเป็นคนรับผิดชอบเลยครับ
ลองสัมผัสตัวได้ก่อนค่ะ
แต่พอเห็นตัวอย่าง
มันก็เหมือนสัมผัสเหมือนทุกตัวเลยคล้ายๆกัน
จริงๆจะต่างกันนิดนึง เราลองลองรูปตัวนี้
ไม่อันนี้มันเหมือนแบบมีอันนี้
ยังไงเอ่ย
มันเหมือนแบบมีอันนี้มันมันไม่เหมือนกันเท่าไหร่แล้วตัวนี้คือ
ไหนอะดูตัวไหน
อันนี้บอ
ใช่งูหลามบอ
เป็นพันธุ์เดียวกับตัวนี้เลยค่ะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีที่เราจะเจอในธรรมชาติ แต่จะเป็นธรรมชาติในแถบแอฟริกา ตัวนี้คือ sand boa ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
มัน
มีสองตัวอยู่ในนี้ ใช่ค่ะ ตัวเมียคือตัวใหญ่แล้วตัวผู้คือตัวเล็ก
มีพิษใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ เป็นกลุ่มโบอา ก็คือคล้ายๆไพทอนแบบเป็นกลุ่มรัดเหยื่อฆ่าเหยื่อด้วยการรัด แต่ว่าโบอาจะออกลูกเป็นตัวไพทอนออกลูกเป็นไข่ อนาคอนดาจัดเป็นโบอา เป็นโบอาที่ใหญ่ที่สุด ออกลูกอนาคอนดาออกลูกเป็นตัว
ที่นี่มีอนาคอนดาไหมคะ
มีค่ะ อยู่ข้างในพิพิธภัณฑ์ตัวเบ้อเร่อเลย อ่า
ตัวนี้เหมือนตัวที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหมคะตัวนี้ของตัวนู้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นพันธุ์เดียวกันเลย เป็นกลุ่ม corn snake แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวเล็กๆ
จับไหมลูกตัวน้อง
ลองไหมคะ
นี่หนูอยากเจ็บตัวนี้
อยากจับตัวนี้ได้ค่ะ ตัวนี้เหมือนกับตัวนี้เลย เป็นพันธุ์เดียวกัน
ใช่เห็นมันนิ่งๆอ่ะมันมันนิ่ง
ชอบชอบเด็กเรียบร้อย
ชอบเด็กเรียบร้อยเรียบร้อยไหมลูกเรียบร้อยเลยเนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยวหน้ามันอยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่
โอ้โห
ถ้าเขาหันหน้าไปเองไม่เป็นไรเลยค่ะ งั้นงั้นเราวางมือบนบนมือนี้
อุ้ยสบายเลยอ่ะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว มองกล้องเหมือนเดิม ไม่ต้องมองงูเลย
หนูว่ามองกล้องหนูว่ามองกล้องลูกเอออย่าไปมองว่างูเออไม่ระแวงไม่ระแวง
อุ้ย ไม่กลัวเลยไม่กลัวเลย
อืม ไม่กลัวเลย
ขอบคุณค่ะ
ชื่อคุณพี่อะไรนะคะถามขอยัง
น่ารัก พี่ชื่อพี่อะไรนะคะ
ชื่อเบสค่ะ
โอเค
อืมพี่เบสนะคะ
ถ้าเกิดใครอยากมาเที่ยวที่นี่นี่มายังไงเคบอกเลย
ก็มาได้นะคะ
ที่คาเฟ่ชื่ออะไรนะ
คาเฟ่ชื่อเออ Snake Cafe
อืมแล้วก็มาจับงูแบบเคได้ใช่ไหมคะ
ใช่ตัวนี้น่ารัก
ไม่กลัวเนอะ
ไม่กลัวนี่นะ
เคเคพร้อมปิดเลยอย่าลืมนะ
โอเคแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe KK Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายนี่นะ
เหมือนอุ้มตุ๊กตาเลยเนาะ
ใช่น้องน้องลื่นแล้วก็นิ่มอุ้ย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 ไม่โอเค
ก็ขยับไม่โอเคโอเคค่ะ